ชาวราศีกันย์นะฮะเป็นหนึ่งในสี่ราศีดวงเดือนตุลา ดีกว่าช่วงเดือนกันยา อย่างชัดเจนและเห็นได้ชัดแล้วก็มีความเฮงนะครับมันดี เรื่องของเงินนะครับ เพื่อนๆครับ ดาวหลายดวงโคจรไปเสริมในตำแหน่งเงินในจุดที่เราขาด สมมติว่าเราจะ ต้องหมุนเงินนะครับในการผ่อนนู่นผ่อนนี่หรือจะเป็นต้องหาเงิน เพื่อที่จะซื้อเพื่อที่จะใช้เพื่อที่จะ ทำอะไรสำคัญสำคัญอะไรก็ตามนะฮะ เรื่องราวเหล่านี้ครับดวงจะประสบผลสำเร็จนะครับในจังหวะที่เราคิดและอ่านหรือทำนะฮะ ดาวมันเด่นในเรื่องของงานเด่นเรื่องการเจรจา เด่นเรื่องการติดต่อการต่อรอง เด่นเรื่องของการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเด่นเรื่องของการ เจรจาเชิงรุกนะฮะเออเรียกว่าถ้า เรา กำลังทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษฮะ จะประสบผลสำเร็จนะครับเป็นอย่างดีนะฮะ จังหวะดาวมันดีในมุมของการแก้ปัญหาเพื่อนๆครับมีปัญหาอะไรต้องแก้ไหม ถ้ามีนะครับลุยได้นะฮะ หรือคิดให้รู้ว่าโอเคถ้าอะไรที่เป็นปัญหาคาราคาซังตั้งแต่เดือนกันยา จะมีโอกาสเคลียร์สำเร็จนะครับในช่วงเดือนตุลานี่แหละแล้วก็ได้ทำอะไรต่อเนื่องอีกนะครับ คือมันมีความคืบหน้า ในเรื่องของการงานเพื่อนๆลองนึกภาพนะ ดาวการงานของเรานะครับ โคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งเงินทองแปลว่า มีโอกาสที่งานหรือโปรเจกต์หรืออะไรก็ตาม มันก่อให้เกิดเงินทองนะฮะพอกพูนเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับว่าเราอาจจะได้เงินที่มากกว่าช่วงเดือน กันยานะหรือว่ามีช่องทางการหารายได้พิเศษเพิ่มมากกว่าช่วงเดือนกันยานะครับดังนั้น มันก็เป็นจังหวะดาวที่มันดีนะครับในมุมของ เงินดีในมุมของการแก้ปัญหา ดีในมุมของการเจรจาดีในมุมการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน การทำเรื่องสำคัญสำคัญสำคัญนะครับมีความคืบหน้าความสำเร็จนะฮะ เผื่อมีไอเดียเอออยากจะค้าขาย หรือจะคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้า ผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ ดวงจะประสบผลสำเร็จครับผมดูนะเพื่อนๆเผื่อๆจะมี ดวงมีโอกาสที่ได้เงินที่ไม่คาดคิดเลยฮะ เดือนนี้แหละนะครับมีโอกาสได้เงินฟลุกๆลงทุนเด่นนะเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียที่จะลงทุนทำอะไรนะ ก็มีเกณฑ์สำเร็จครับ ถามว่ารายจ่ายมีไหมก็มีตามปกตินะฮะแถมมีรายจ่าย ฉุกเฉินฉับพลันด้วยนะครับ เช่นเดินทางฉับพลันก็ต้องใช้เงิน หรือข้าวของเครื่องใช้บางอย่างเสียหายพังหมดก็ดีนะครับแล้วพอมันหมดมันชอบหมดพร้อมๆกันนะ หรือพอมีรายจ่ายอะไรสักอย่างนึงฮะ พออะไรสักอย่างนึงมีรายจ่ายเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีเรื่องจ่าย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  เต็มไปหมดนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอนะฮะ มันก็เหนื่อยๆหน่อยนะฮะถ้าดูโดยรวมเรื่องของการเงินนะฮะ ในมุมของรายจ่ายเยอะแต่ว่าไม่ใช่จ่ายเรื่อยเปื่อยนะฮะมันซื้อของนะฮะซื้อของให้กับตัวเองซื้อของให้คนที่รักแล้วก็มีโอกาสถ้าจะ ซื้อของสำคัญของมีค่านะฮะหรือบางทีเพื่อนๆตั้งใจจะผ่อน อะไรบางอย่างนะฮะก็มีโอกาสสำเร็จนะครับ เผื่อของบางอย่างที่อยากได้นะฮะ เผื่อมันมีดวงนะจริงๆช่วง สองสาม เดือนสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสได้ผ่อน อะไรสักอย่างนะฮะที่เออเราตั้งใจต้องการนะฮะแต่ว่ามีเงินหมุนให้ผ่อนได้แต่บางคนไม่ใช่ต้องทุกคนนะแต่โดยรวมผมมองว่ามันมีข่าวดีเรื่องเงินหรือใช้เงินอย่างคุ้มค่า ทุกบาททุกสตางค์ที่ลงอะไรไปนะฮะคุ้มค่าครับ มีโอกาสมีรายรับพิเศษเกิดขึ้นแน่ๆนะฮะ ก็ดีนะ มุมดาวอย่างครับในช่วงนี้ คือการเจรจานะครับ การเจรจาการติดต่อการต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการเจรจาเรื่องสำคัญนะฮะเพื่อนๆนึกไว้นะฮะปากเป็นเอกเลขเป็นโทแน่ๆ พูดคุยอะไรก็ตามคนเชื่อถือเชื่อฟังหรือทำอะไรก็ตาม ที่มันเป็นเรื่องของเงินพิเศษนะฮะจะสำเร็จแน่ๆนะครับอันนี้คือจั่วดาวที่มันเด่นจริงๆเลย แล้วก็ มุมดาวอีกอย่างนะครับอันนี้เราก็เล็งเห็นนะว่า เผื่อความตั้งใจเพื่อนๆครับอยากจะช่วยเหลือใครนะฮะอยากช่วยเหลือคนในครอบครัว อยากช่วยเหลือคนใกล้ตัวหรือเพื่อนสนิทหรือว่า คนที่เรารักเคารพและศรัทธาอะไรก็ตามนะฮะ เดือนนี้มันจะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะฮะซึ่งเราก็สามารถช่วยเหลือได้ครับ เพื่อนๆอย่ามองว่าคนมาขอความช่วยเหลือคือเป็นคนที่ไม่ดีนะ โอเคนะเผื่อว่า เราตั้งใจนะฮะอยากจะ ช่วยใครที่เราเห็นแล้วเรามีความสุขในการช่วยครับ จริงๆมนุษย์ราศีกันย์ไม่ใช่มนุษย์ที่ต้องรอคอยให้ใครมาให้ หรือขอให้ใครทำอะไรให้เรานะฮะเป็นมนุษย์ที่ทำก่อน ช่วยเหลือเขาก่อนนะฮะดูแลเขาก่อนเอ็นดูเขาก่อน เป็นมนุษย์ที่ให้มากกว่ารับนะฮะ จริงๆทั้งชีวิตนะครับที่ผ่านมาผมรู้ว่า ชาวราศีกันย์เป็นผู้ให้นะครับ มากกว่าเป็นผู้รับฉะนั้น จึงส่งผลนะครับในมุมของ งานเงินหรือความรัก มันจะมีอะไรที่ตอบแทนกลับมานะฮะ เผื่อเพื่อนเคยช่วยเหลือใครเคยทำอะไรให้ใครนะฮะเนี่ยอะไรต่างๆนานาเนี่ย คนเหล่านั้นนะฮะจะส่งผลบวกส่งผลดีให้กับเรานะฮะจากนี้ไป ก็ดวงก็ดีนะถ้าดูโดยรวมเรียกว่ามันมีดวงได้อะไรฟลุกๆนะฮะ เงินฟลุกๆงานฟลุกๆคำพูดดีๆคำชื่นชมหรือแม้แต่การลงทุนหรือได้กำไรพิเศษ เนี่ยมันชื่อง่ายๆคือ เขาว่าฟลุกด้วยแล้วก็สิ่งที่ควรได้ด้วยนะฮะ มันเด่นนะครับ มีคนช่วยเหลือนี่ชัดเจนมากดาวพฤหัสเขาย้ายนะฮะตั้งแต่ต้นเดือน ตุลานะฮะจริงๆไปจนถึงปลายเดือนธันวานะครับพฤหัสย้ายได้ตำแหน่งลาภะคนราศีกันย์ มีโชคลาภใหญ่ นะครับมันมีโอกาสที่ ผู้ใหญ่เมตตาไอเดียปัญญาเด่นหรือแม้แต่การได้ทรัพย์สินสิ่งของบางคนได้เงินทองหรือบางทีได้แฟน อยู่ที่ว่า เรานะฮะ ตอนนี้เมงเมงมองมองอะไรใครไว้หรือช่วงนี้เรามีไอเดียความคิดอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับนี่เจ้าดาวมันเด่นไปเลย เด่นแบบนี้นะฮะ ประการต่อมาครับ อันนี้ลองพิจารณาดูนะ เผื่อว่าเราอยากจะทำอะไรส่วนตัวอยากเอางานอดิเรกมาทำเป็นเงิน อยากจะหารายได้พิเศษทางใดทางหนึ่ง หรือจะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือบางเรื่อง หรือหรือมีไอเดียอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะฮะอยากจะลงมืออยากจะลงคอร์สเรียนอยากจะลงทุน อะไรก็ตามที่เรามีไอเดียเชิงรุก และอยากจะทำบางสิ่งให้สำเร็จ จะประสบความสำเร็จครับ เจาะดาวมันดีนะฮะในการ ทำคิดเคลียร์แก้ลงมือจัดการ แล้วก็ สุดท้ายก็ได้สิ่งที่เราต้องการ จังหวะดาวมันมาแบบนี้เลยนะครับโอเคนะมาดูต่อครับเพื่อนๆครับในระยะเนี้ย มันมีสิ่งที่น่าห่วงนะครับอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกอย่างต้องดีเลย perfect นะครับคือถ้าเงินเข้าปุ๊บมันออกปั๊บนะฮะ รายจ่ายด่วนฉับพลันมานะฮะ รายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงมานะครับ รายจ่ายฉุกเฉินหรือจะรายจ่ายที่ของบางอย่างเสียหายพังมานะครับแปลว่าเงินเข้าให้ชื่นใจหรือว่ามีโอกาสได้เงินพิเศษแต่ว่าของที่ต้องใช้ไปกับเรื่องที่จำเป็นเรื่องที่ต้องช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้ใครเนี่ยมันมีเงินพิเศษต้องออกหรือชำระ ในช่วงนี้เป็นระยะนะฮะ นี่คือสิ่งที่พบเจอนะครับ มุมดาวประการต่อมาครับในช่วงนี้ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมันเพิ่มขึ้นนะเพื่อนๆสังเกตไหมว่า ในช่วงรอบๆหลายๆปีที่ผ่านมานะผมว่าชาวราศีกันย์ ในช่วงปีนี้นะฮะ เหมือนกับว่าต้องรับภาระนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายรับภาระในเรื่องการผ่อนอะไรให้ใครรับภาระในการต้องแบก ความหวังหรือว่าแบก ความคาดหวังไม่พอนะฮะบางทีอะไรต้องช่วยเหลือใครเพิ่มขึ้นนะฮะเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องเงินก็เลยนะครับหลากหลายอย่าง แสดงว่าไอ้สิ่งที่ต้องระวังก็คือการหมุนเงินนะเออเงินเข้าแน่นะฮะแต่ถ้าเรารู้ เมื่อไหร่ควรเก็บหรือว่าจะเก็บจะกักอะไรไงเนี่ยมันช่วยได้ดีเยอะนะครับช่วยได้มากเลยครับ แล้วก็ประการต่อมา อันนี้มุมดาวเรื่องวาจาเด่นนะเพื่อนๆครับ มีไอเดีย วาจานะฮะอยากพูดอยากคุย อยากเคลียร์อยากแก้อยากทำอะไรพิเศษนะครับ คุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญได้คุยเรื่องสำคัญกับแฟนได้ จับเข่าคุยกับคนที่รักหรือว่าคนที่เราเคารพคนที่เราผูกพันได้วานให้ใครช่วยเหลือช่วยในปากเป็นเอกเป็นโทนั้นใช้การพูดคุยแต่ต้องทำการบ้านก่อนว่าจะคุยกับใครเรื่องอะไรบ้าง หรือต้องไปคุยเพื่อต่อรองเรื่องอะไรบ้าง วาจาพูดไปพูดมาเดี๋ยวจะได้ มันอาจจะไม่ใช่ต้องโอ้โหพูดครั้งเดียวแล้วก็สำเร็จนะฮะ แต่ต้องพูดหลายครั้งแต่ แน่นอนว่ามันมีดวงสำเร็จครับแปลว่าความพยายาม อยู่ที่ไหนเออนะฮะความสำเร็จในช่วงเดือนนี้อยู่ที่นั่น มันมีหลายครั้งที่ดวงความพยายามอยู่ที่ไหนแต่ว่าความสำเร็จไม่มีก็มีนะ แต่รอบนี้ได้ฮะเดือนนี้ดาวโชคลาภมันมา ดาวเงินมันดีดาวเกี่ยวข้องกับคนช่วยเหลือมีดาวผู้ใหญ่เมตตาดาวพฤหัสโคจรเป็นมหาอุดนะครับสามเดือนมีข่าวดีๆใน เรื่องที่ไม่ค่อยคาดคิดได้หรือมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในด้านดีแน่ๆนะฮะโอเคครับ ถือว่าดวงดีกว่าช่วงเดือนกันยาชัดเจนครับ โชคดีเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ